ดาวพระพฤหัสเปรียบเสมือนตัวแทนของความบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนตัวแทนของสิ่งดีๆ เมื่อดาวพระพฤหัสนั้นโคจรไปเรือนใดไปที่ใดก็จะมักนำพาสิ่งดีๆประโยชน์ดีๆไปให้กับช่องตำแหน่งนั้นของแต่ละลัคนาราศีด้วย ในช่วงจังหวะที่ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคมไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพระพฤหัสกำลังจะย้ายเรือนจากลัคนาราศีมังกรไปอยู่ในเรือนของราศีกุม ในแต่ละเรื่องราวของแต่ละลัคนาราศีก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป โดยส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องดีๆให้กับทุกๆลัคนาราศีเสมอ มีเพียงส่วนน้อยที่จะได้รับอิทธิพลในแง่ลบ ดังนั้นใครที่ท้อแท้หมดกำลังใจ เตรียมตัวยิ้มรับแล้วก็ลุกขึ้นสู้ได้ในครั้งที่พระพฤหัสนั้นเดินขึ้นมาในเรือนนี้เลยครับ เมื่อได้รับประโยชน์จากคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานแล้วก็ตัวผมเองด้วย ขอบคุณมากครับ ลัคนาราศีมีนนะมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน เดี๋ยวพอดาวพระพฤหัสนี้จะโคจรย้ายเรือนนะครับ จากเรือนของภพลาภะไปอยู่ในเรือนของภพวินาศนะของดวง มีนจึงจะต้องทำอะไรอยู่เบื้องหลังนะครับ นับว่าเป็นเรื่องที่ดี อย่างกลุ่มที่ทำงานอยู่เบื้องหลังก็พวกงานวิจัยอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่มงานวิจัย งานทำประกันชีวิตนะ อยู่เบื้องหลังคนอื่นเขาทำให้คนอื่นเขาประสบผลสำเร็จ การงานที่งานวิเคราะห์ งานวางแผนการตลาดอย่างเงี้ยนะครับ คือกลุ่มที่ไม่ได้ออกไปลุยด้วยกำลังกายนะครับ เรียกว่าใช้มันสมองในการคิดวิเคราะห์ค้นคว้าหลายๆอย่างแบบเนี้ยอยู่เบื้องหลังนะครับ บริษัทอยู่เบื้องหลังองค์กรหรืออยู่เบื้องหลังความสำเร็จให้กับผู้อื่นนะ นับว่าการที่ดาวพระพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศนะแบบนี้ทำให้เป็นข้อดี ข้อดีต่อมานะครับ การที่พระพฤหัสนะไปอยู่วินาศนะ คนลัคนาราศีมีนใครอยากจะเรียนต่อนะครับ ปริญญาโทปริญญาเอกเรียนหรือว่าทำผลงานเป็นศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรแบบนี้ก็สามารถนะครับเป็นช่วงจังหวะที่เรียนเพิ่ม เพื่อเดี๋ยวต่อมาเนี่ยนะครับ เอา skill เอาวุธต่างๆนะ เอามาใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตนะ เพราะเดี๋ยวดาวพระพฤหัสเนี่ยก็จะย้ายเรือนอีกเป็นระลอกระลอกไปนะครับ เป็นไปในลักษณะ ทวนเข็มนาฬิกานะชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนก็จะทยอยปรับตัวขึ้นดีไปเรื่อยๆนะดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ดาวพระพฤหัสย้ายเรือนไปอยู่ในภพวินาศนะ ก็คือหากิจกรรมเสริม เรียนเสริมเพิ่มทักษะเพิ่มวุฒินะครับเดี๋ยวต่อไปได้เอามาใช้ประโยชน์แน่ๆ ทีนี้พระพฤหัสอีกเรือนหนึ่งนะครับมาจากในเรือนของการงาน ดังนั้นหน้าที่การงานไปตกวินาศนะครับ ก็คือว่าถ้าใครทำ ธุรกิจส่วนตัวต้องติดต่อกับชาวต่างประเทศ อย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมีเกณฑ์ที่จะเดินทางบ่อยนะเดินทางไป พบลูกค้า ติดต่อทางออนไลน์ก็ได้เขาเรียกติดต่อระยะไกล แล้วความสำเร็จความเจริญรายได้เนี่ยนะครับ จะก่อกำเนิดเกิดขึ้นอารมณ์ประมาณแบบนี้นะนี่ก็คือผลบวกดังนั้นนะครับถ้าใครเปิดหน้าร้านอยู่นะลองปรับเปลี่ยนวิธีใหม่ๆดู ว่าทำอย่างไรเนี่ยที่จะสามารถส่งสินค้าหรือว่าตัวเรานั้นสามารถติดต่อกับคนที่อยู่ห่างไกลแล้วสามารถรับสินค้าของเราได้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยหลายช่องทางมากเลยนะลองพิสูจน์ดูลอง เพิ่มช่องทางใหม่ๆดูแล้วลัคนาราศีมีนก็จะเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่จะได้รับผลประโยชน์ผลกระทบในทางบวกนะ ที่ดาวพระพฤหัสย้ายเรือนมาอยู่ในเรือนของวินาศนะของดวงชะตานั่นเอง ทีนี้เรามาหาประโยชน์จากดวงดาวกันเพิ่มนะ ดาวพระพฤหัสที่มาจากในเรือนของกัมมะ พอไปอยู่ในเรือนของวินาศนะ ใคร ที่อยากจะเปลี่ยนงานนะครับ ลองมองหางานที่ ไกลขึ้นนะครับอย่างเช่นอยู่จังหวัดกรุงเทพลองติดต่อประสานงานดูว่างานต่างประเทศเราสามารถไปได้ไหมทำได้ไหม นะครับหรือว่างานที่อยู่ไกลๆจากบ้านที่กำเนิดเนี่ยนะครับ ก็จะนับว่าเป็นประโยชน์เป็นมงคลดีให้กับตัวมีนเองนะครับอันนี้เราก็จับดาวไงเพราะดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในเรือนเสียนะครับของดวงชะตาเรากำลังจะมองหาช่องเสียเนี่ย ให้กลับร้ายมากลายเป็นดีให้กับชาวมีน ทีนี้มาพูดถึงแง่ลบของดาวพระพฤหัสย้ายเรือนในลักษณะแบบนี้กันบ้าง ชาวมีนนะครับพระพฤหัสมาจากการงานพระฤหัสมาจากตัวตนเรานะครับไปตกวินาศนะ ก็เลยมองว่ามีเกณฑ์ที่จะ ย้ายงานนะครับหรือว่าลาออกจากงานหรือว่าโดนให้ออกจากงานได้ด้วยดังนั้นนะครับ อย่าใช้อารมณ์ในสถานที่ทำงานเพราะเสาเนี่ยนะครับที่มายืนเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะ บางครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาความขัดแย้ง ปัญหาในเรื่องของการจะต้องแข่งขันกันต่อสู้กันทั้งภายนอกภายในองค์กร แล้วดาวดวงนี้นะครับยืนในระยะยาวๆด้วย ดังนั้นการที่ดาวเจ้าเรือนนะครับของชาวลัคนาราศีมีนไปอยู่ในภพเสียมุมเสียเนี่ย แถมดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับโยกใส่โยกใส่หลังในลัคนาแบบนี้ เดี๋ยวพอมีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับถ้าเราใจร้อน ออกมาจากที่ทำงานซะก่อนนะครับมันจะกลายเป็นผลกระทบในแง่ลบของดวงชะตาแต่ถ้าเรามองในมุมกลับกันพระรหัสเนี่ยไปตกในมุมวินาศนะก็คือถ้าเราทำอะไรอยู่เบื้องหลัง มีอะไรไม่พอใจเราเก็บเอาไว้ในใจไม่เปิดเผยนะครับปล่อยผ่านให้อภัย แล้วรอจังหวะดาวนั้นกลับมาในภพที่ดีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวชาวลัคนาราศีมีนเองก็จะถือว่าเล่นช่วงเล่นจังหวะเวลาดาวไง พอเรากลับมาเปล่งปลั่งอีกครั้งตอนนั้นอะไรอะไรก็ไม่สามารถมาทำร้ายทำลายเราได้แล้ว ดังนั้นนะครับช่วงจังหวะแบบนี้ จึงเป็นช่วงเก็บตัวจึงเป็นช่วงอยู่เบื้องหลัง หาความรู้เพิ่มเติม แล้วเดี๋ยวในอนาคตพอดาวกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง มีนจะเป็นในหนึ่งลัคนาที่แข็งแกร่งมากๆนะครับรวยมากๆด้วย มาดูพระรหัสกันต่อนะครับพระรหัสเนี่ยนะครับพอไปอยู่ในภพวินาศนะในวินาศนะนั้นมีพระราหูยืนรอนะครับมีดาวพระเสาร์รออยู่ใน มาตรฐานของดาวเกษตรเดิม ก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังเวลามี เพื่อนนะครับพี่น้องมาชวนร่วมหุ้นร่วมลงทุนสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ต้องดูให้ดีว่าสิ่งสิ่งนั้นถูกต้องตามกฎระเบียบตามกฎหมายหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าทำอะไรให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบตามกฎหมายแล้วเนี่ยลัคนาราศีมีนก็จะไม่มีเพศไม่มีภัยนะครับแต่บางทีเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวงสังคมเพื่อนพี่น้องนำพา ภัยนำพาปัญหาต่างๆกลับมากับให้กับชาวลัคนาราศีมีนได้นะครับดังนั้นต้องยึดคุณธรรมนะครับที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของชาวมีนเนี่ยเพราะมีนเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่มีความดีงามอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะครับต้องดึงตัวนี้ออกมาแล้วก็ตั้งมั่นให้ตัวเองนั้นยึดตัวเองเป็นหลักนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับคนอื่นได้ง่ายนะครับเพราะเกณฑ์จังหวะที่มีดาวบาปเคราะห์ล้อมหน้าล้อมหลังในลักษณะแบบนี้บางครั้งมีเกณฑ์ทำอะไรผิดพลาดได้ง่ายนะครับการเดินทางการสัญจรมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเดินทางแดนไกลนะครับเดินทางขับรถไปในที่ไกลๆ ดังนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการ เดินทางด้วยนะ นี่ขออนุญาตพูดดาวดวงอื่นเสริมให้ชาวมีนนิดหนึ่งนะครับมฤตยูเนี่ยนะครับยังโคจรมาอยู่ในเรือนของการเงินดวงชะตาลัคนาราศีมีนอยู่ พอมฤตยูนะเป็นตัว ทำลายนะครับพอมาอยู่ในเรื่องของการเงิน หลายๆครั้งนะครับก็จะทำลายในเรื่องของการเงินให้มีแต่รายจ่ายนู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่ารายจ่ายจากการเจ็บป่วยรายจ่ายจากการเข้าสังคมอะไรต่างๆนานานั้นมีเข้ามาอยู่แต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าเดี๋ยวกลางๆปี ลัคนาราศีมีนนั้นก็จะดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาประโยชน์จากดาวมฤตยูราหูเสาร์ด้วยนะครับ ที่โคจรเข้ามาถึงตัวชาวมีนก็คืออย่าลืมนะครับ ในเรื่องของการติดต่อค้าขายออนไลน์แบบนี้ หรือว่าหาช่องทางพิเศษเพื่อกระจายความรู้ของเราออกไปนะครับ ก็นับว่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีให้พลิกวิกฤตให้กลับกลายมาเป็นโอกาสให้กับชาวลัคนาราศีมีน เพราะอย่าลืมว่าดาวพระพฤหัสไปตกวินาศนะนะครับ คือเราอยู่เบื้องหลังคนอื่น ทำให้ผู้อื่นนั้นประสบความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องที่ดีที่สุด อย่างบางคนมีความรู้ในการสอนพิเศษอะไรแบบนี้ ก็สามารถสอนได้เพิ่มเติมขึ้นมาได้เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ให้กับชาวมีนนั่นเอง ความพร้อมไม่มีในโลก แต่ถ้าใจพร้อม อุปสรรคก็แค่ทางผ่าน คำสอนของหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันสิงห์บุรีครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศี ทำอะไรก็มีแต่ความเจริญประสบความสำเร็จร่มเย็น ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ